เมนูอะไรที่เป็นมะยงชิดนะครับ เราก็สรรหามานะโอ้ จุบๆนี่ก็เป็นผักเคียงเขานะ ก่อนรับชมกรุณากดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ จุงกะแนวบอมโอเรอร์เฮนะครับ ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับประแดงเพลินนะครับ ช่อง PO สกราว Channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมากินเมนูเป็นของหวานที่ทำจากมะยงชิดนะครับ ซึ่งมะยงชิดตอนนี้นะครับ มันกำลังเป็นกระแสนะครับ เพราะฉะนั้น เมนูอะไรที่เป็นมะยงชิดนะครับ เราก็สรรหามานะครับ มากินนะครับ วันนี้นะครับ เราจะมากินเมนูมะยงชิดโดยเฉพาะเลยนะครับนะอันนี้นะครับก็จะเป็นไอศครีมเซเว่นเส้นนะครับก็เป็น น้ำเชื่อมนะครับ น้ำเชื่อมที่ทำจากมะยงชิดนะครับ แล้วก็เอาไว้ราดนะครับนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นวิปครีมนะครับวิปครีมนะครับ เดี๋ยวเราจะราดอันนี้ให้ดูนะครับพ่อแม่พี่น้องครับราดที่วิปครีมลงไปก่อนนะครับโอ๊ด น่าทานมากนะครับ แล้วก็เอามาราดด้วยนี่นะครับ ว้าวเยิ้มๆฉ่ำๆนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเปิด ว้าวนะครับ สุดยอดมากนะครับ แล้วนี่ก็จะเป็นข้าวเหนียวมูนนะครับข้าวเหนียวมูนใบเตยนะครับนะ เดี๋ยวเราก็จะราดด้วยครีมนะครับเนี่ยเรียกว่าน้ำซอสของ มะยงชิดนะครับ ราดลงไปนะครับเปิด เยิ้มๆฉ่ำๆเลยนะครับโอเคนะครับนะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นมะยงชิดนะครับ สอดไส้ข้าวเหนียวมูนนะครับนะแล้วก็โรยด้วยถั่วเหลืองทอดนะครับนะถั่วเหลืองทอดนะครับ อันนี้ก็เด็ดนะครับนะเดี๋ยว เราจะมาจวดๆกันนะครับ แล้วก็มีน้ำมะยงชิดนะครับเรียกว่ามะยงชิดนะ น้ำมะยงชิดปั่นนะครับ หรือว่ามะยงชิดสมูทตี้นะครับนะ ถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ทักทายพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ สบายดีไหมครับ ผมสบายดีนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนสบายดีเหมือนผมนะครับ แล้วก็มีเงินมีทองใช้เยอะๆนะครับปราศจากโรคโควิด -19 นะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ แฟนคลับที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก่อนที่เราจะทานเมนูมะยงชิดก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ แฟนคลับที่รักทุกท่านนะครับ จุ๊บจุ๊บ <laughs> เอานะครับนะอันนี้นะครับ นะครับเชอร์เบตมะยงชิดนะครับว้าวคำใหญ่ๆนะครับ อร่อยมากนะครับ หวานเปรี้ยวหน่อยๆนะครับแล้วก็ มันมีน้ำเชื่อมมะยงชิดออกกลิ่นแบบ คือ มันรสมะยงชิดแบบเต็มๆเลยนะครับ อร่อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูข้าวเหนียวมูนหน่อยนะครับ ข้าวเหนียวมูนราดด้วยน้ำเชื่อม ที่เป็นน้ำเชื่อมของมะยงชิดนะครับ ความเปรี้ยวของมะยงชิดนิดๆนะครับนะแล้วก็ บวกกับความหวานของข้าวเหนียวมูนเนี่ยนะครับ เข้ากันเข้ากันนะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำกะทินะครับสำหรับราดตัวมะยงชิดนะครับเนี่ยนะครับเดี๋ยวราดให้พ่อแม่พี่น้องดูนะครับ มะยงชิดสอดไส้ข้าวเหนียวมูนนะครับเปิด ดูนะครับ ทุกคน ยอดนะครับ ข้าวเหนียวมูนนะครับ ก็เรียกว่ามะยงชิดนะสอดไส้ด้วยข้าวเหนียวมูนนะครับนะคำใหญ่ๆเลยครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับอันนี้เพื่อแฟนคลับที่รักทุกคนทุกท่านนะครับ อร่อยมาก เนื้อมะยงชิดเนี่ยนะครับ หวานนะครับไม่มีความเปรี้ยวเลยนะครับสุดยอด อันนี้ก็เป็นผักเคียงเขานะ <laughs> ใบเตยนะครับ ใส่น้ำผึ้งด้วยนะครับน้ำผึ้งอร่อยมาก ราดด้วยน้ำกะทิครับ ลูกใหญ่ๆเลยครับ เข้าปากทีเดียวหมดเลยนะครับหมดเลยนะหมดเลยนะ หมดเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ หิมะครับ นี่ ทุกคน ทุกคน โอ้อันนี้ต้องคลุกเคล้ากับหิมะหน่อย ว้าว ราดด้วยน้ำเชื่อมนะครับ พ่อแม่พี่น้องเห็นไหมครับป๊ดโอ้ย ว้าว ละลายในปากเลยครับ สุดยอด วิปครีมนะครับวิปครีมครับ นี่ทุกคนเฮ้ย โอ้ อร่อยมากครับทุกคนก็ ขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณจากใจประแดงเพลินนะครับ แต่ก็ถ้าหากว่าชอบคลิปแบบนี้นะครับจะให้เราพาไปกินไปเที่ยวที่ไหนก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ ยินดีครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อันนี้เพื่อแฟนคลับทุกคนทุกท่านนะครับโอ้ อร่อยมาก ว้าว อร่อยมากสุดยอดเลย พ่อแม่พี่น้องทุกคนดูนะครับ ว้าว คลุกเคล้าด้วยหิมะนะครับ ไม่เคยเห็นหิมะตัวจริงนะของจริงไม่เคยเห็นนะครับแต่ก็เห็นจากในนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับหิมะ <laughs> พูดตามความรู้สึกนะครับ กินหิมะก่อนนะครับ มันเหมือนหิมะมากนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็คลุกเคล้าไปเลยนะครับ คลุกเข้าไปเลยนะครับ ข้าวเหนียวผสมลงไปนะครับแล้วก็วิปครีมนะครับ แล้วก็มานี่นะครับปึ๊บน้ำเชื่อมนะครับ น้ำเชื่อมมะยงชิดนะครับ วันนี้เมนูมะยงชิดอร่อยมากนะครับทุกคน ขออนุญาตยกซดเลยนะครับ ทุกคน อร่อยมากครับพ่อแม่พี่น้องทุกคน มะยงชิด โอ้โห กินน้ำสมูทตี้มะยงชิดนะครับโอ้โห โอ้โห ทุกคนเนี่ยดูดิ คนคนคนหน่อยนะครับ โอ้โห หวานนะครับแต่มันจะเปรี้ยวหน่อยๆนะครับแล้วก็มีชิ้นของมะยงชิดนะครับเราสามารถดูดกินเข้าไปได้ด้วยนะครับโอ้โหอร่อยนะครับอร่อยสุดยอด น้ำปั่นสมูทตี้มะยงชิดปื๊ด โอ้อร่อยมาก พุงกลางเลย แล้วก็ยังมีน้ำดื่มมะยงชิดนะครับนะ โอ้ยซีลอย่างดีเลยนะครับ นะครับโอ้โหเนี่ยพ่อแม่พี่น้องทุกคนดูนะครับมันจะมี เนื้อของมะยงชิดใส่เข้าไปด้วยนะครับนะเดี๋ยวเราลองชิมดูนะครับว่ารสชาติเป็นไงนะครับ โอ้ เป็นน้ำมะยงชิดแบบดองนะครับเขาดองแล้วมันกลิ่นออกจากคล้ายๆบ๊วยนะครับนะ แต่ก็อร่อยนะครับไม่ถึงกับเป็นแบบดองจ๋ามันปลาแรมปลาแรมนะครับครับถ้าจะให้ดีนะครับเขาบอกว่า เราจะต้องเทกินกับน้ำแข็งนะครับเนี่ยนะครับ ใส่น้ำแข็งกินนะครับ อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ ตักกินนี้นะครับ อร่อยครับ หวานคล้ายๆบัวลอยนะครับ เนื้อมะยงชิดครับ สุดยอด อร่อยมากครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเมนูมะยงชิดนะครับโอ้โหสุดยอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไอศครีมนะครับแล้วก็ มะยงชิดสอดไส้ข้าวเหนียวมูนนะครับแล้วก็มีข้าวเหนียวมูนนะครับแล้วก็ น้ำปั่นสมูทตี้มะยงชิดแล้วก็อันนี้ เป็นคล้ายๆมะยงชิดบัวลอยคล้ายน้ำแข็งใสนะครับนะ อร่อยมากครับวันนี้อิ่มแล้วนะครับ นะโอ้กินสารพัดนะครับก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับถ้าหากว่าชอบคลิปของเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับเพราะว่าเราก็อยากได้กำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับก็ฝากกดติดตามกดให้กำลังใจให้เราด้วยนะครับวันนี้ก็คงต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ จุงกะ ขอบคุณแมวบองโอนเรื่องอะไรนะครับก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับจุงกะสวัสดีครับพบกันใน EP หน้าครับบ๊ายบาย สุดยอดครับเมนูมะยงชิดสารพัดเมนูยอด